อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงสายๆแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โหขอมาพูดถึงปอป็อกบาหน่อยนะครับป็อกบาเนี่ยเปิดเป้าหมายซีซั่นหน้านะขอเป็นที่รักแล้วก็เล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับ ปอป็อกบาครับซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ออกมาพูดถึงอนาคตของตัวเองว่าต้องการเป็นที่รักและมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลหลังสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของเขาเนี่ยกำลังจะหมดลงครับในสิ้นเดือนนี้นะครับ สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสครับกำลังจะเป็นฟรีเอเย่นต์หลังวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้และกำลังมีข่าวกับยูเวนตุส เรอัลมาดริด และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ล่าสุดครับป็อกบาได้ออกมาพูดนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการได้รับความชื่นชมและเห็นคุณค่าแท้จริงนะครับ เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องการความรู้สึกที่เป็นที่รักลึกๆทุกคนต้องการสิ่งนั้นเพื่อให้รู้สึกดีป็อกบากล่าวนะครับ ทุกอย่างที่คุณทำแม้ในตอนที่คุณโตแล้วเนี่ยเวลาที่คุณทำดีคุณก็อยากได้ยินคำชื่นชมว่ามันดีมันยอดเยี่ยมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เสมอแม้แต่กับผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องการสิ่งนั้น มันรู้สึกดีเสมอเวลางานที่คุณทำเนี่ยได้รับคำชื่นชมว่ามันดีจากคนที่แฮปปี้ในตัวคุณ นอกจากนี้ครับป็อกบายังพูดถึงอนาคตของตัวเองเอาไว้ว่า ผมแค่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวของผมเองผมกำลังคิดรวบรวมทุกอย่างต้องการเวลาเพื่อมองหาสิ่งที่ดีที่สุดป็อกบากล่าวนะครับ ผมต้องการเล่นฟุตบอลเป็นตัวของตัวเองเสมอและสนุกกับสิ่งที่ผมทำเพราะไม่อย่างนั้นน่ะผลงานที่ผมสร้างออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีออกมาเลยผมไม่อยากคิดถึงอะไรที่มันเป็นแง่ลบนะครับ เราอาจจะแพ้ในเกมไม่ได้แชมป์แต่คุณก็ต้องมีความสุขสนุกกับตัวเองนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องการนะครับ อันนี้คือคำพูดของปอป็อกบานะครับบอกว่าในชีวิตนี้เนี่ยขอได้เล่นบอลนะครับขอเป็นที่รักของทุกๆคนเราเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขก็พอแล้วนะครับไม่ต้องอะไรมากครับถ้าทุกอย่างมันดีพอฟอร์มดีเงี้ยพอฟอร์มดีอะไรก็อย่างดีไปหมดอะไรเงี้ยฟอร์มดีก็อยากได้รับคำชื่นชมจากใครหลายๆคนที่ชื่นชอบเขาอะไรประมาณนั้นนะครับก็บอกว่าไม่ได้ขออะไรมากขอเป็นที่รักแล้วก็เล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับปอป็อกบา ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงสายๆครับสวีดัสสวัสดีครับ